ถึงแม้ว่า Renault Espace จะได้รับความนิยมในฐานะมินิแวนยุค แปดสิบ ที่เคยรุ่งเรือง มาในวันนี้บทบาทเขาเปลี่ยนไปครับ มาเป็น Renault Austral เวอร์ชันฐานล้อยาว มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจ และถ้าเกิดใครเห็นชื่อปุ๊บอย่าเพิ่งตกใจเขาอ่านว่า Espace ไม่ใช่ Escape ใครที่ติดตามข่าว Renault มาตลอดจะพบว่ารถคันที่เห็นนี้มันก็คือ Renault Austral ที่จะเป็นเวอร์ชันฐานล้อยาวสำหรับใครที่อยากนั่งแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งหรือว่าสองแถวห้าที่นั่งที่อยากขนของเยอะๆ โดยตัวรถนะครับถ้าอธิบายง่ายๆเลยก็คือคู่แข่งของ Corolla Cross กับ Honda เอช RV บ้านเรานั่นเอง ดีไซน์จากเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่ไฟหน้าทรงตัว J ที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมกัดลวดลายให้มันดูพรีเมียมขึ้น กระจังหน้าที่มาแนวหรูตรงที่จะเป็นแบบเส้นแนวตั้ง พร้อมกับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่จะมีช่องดักลมซ้ายขวาและตรงกลางไม่มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้เช่นเคย ส่วนด้านข้างก็จะมาพร้อมกับแนวกระจกที่ดูสวยงาม และมีความเรียบง่ายในตัว พร้อมกับใช้ร่างตกแต่งด้วยสีดำและคิ้วขอบล้อที่ทำออกมาเพื่อให้ดูดุดัน โดยล้ออัลลอยก็จะมีขนาด สิบแปด นิ้วที่จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าซ่อนความอลังการไว้อีกเล็กน้อย ส่วนด้านท้ายจะมาพร้อมกับไฟท้ายที่ยาวจนเป็นเอกลักษณ์ก็จะมีตัว J ห้อยลงมาสไตล์เดียวกับไฟหน้า แต่ผมจำได้ว่าแนวนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ เอาเป็นว่าใครนึกออกแล้วว่ามาจากรุ่นไหนก็มาคุยกันได้เลยนะครับ นอกจากนี้กันชนหลังก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วสีเงิน แล้วก็เสริมด้วยสีดำเพื่อความดุดัน และส่วนประตูท้ายจะมาพร้อมกับแบบไฟฟ้าพร้อมเตะเปิด โดยจะมีคิ้วเหนือป้ายทะเบียนแปะชื่อ Espace ไว้ ส่วนหลังคาไม่ต้องห่วงครับ มาพร้อมกับราวหลังคาแบบเล็ก เสาอากาศขี้ปลาและหลังคา panoramic moonroof ตามสูตร ส่วนเวอร์ชันสปอร์ตก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่มาเป็นแบบดุดันมากขึ้น ไม่มีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะ และกันชนหลังก็จะมีการปรับดีไซน์ขนาดใหญ่รวมถึงล้ออัลลอย up size ให้มันใหญ่ขึ้น และกระจกมองข้างกรอบสีดำตามสูตร แต่ถึงกระนั้นดีไซน์ด้านหลังก็ไม่ได้ปรับเยอะนะครับ เพราะว่ารายละเอียดบางอย่างก็จะแชร์กับรุ่นปกติอย่างเห็นได้ชัด มิติตัวถังก็จะมีความยาวมากกว่ารุ่น Austral สองร้อยสิบสอง มิลเป็น สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร แน่นอนนะครับว่าฐานล้อนั้นก็จะยาวขึ้นอีก เจ็ดสิบเอ็ด มิล เป็น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร เท่ากัน ส่วนภายในห้องโดยสารแน่นอนว่า trim ในสมัยนี้ไม่มีความหวือหวา เพราะจะมาเป็นแบบจอสองตัว แล้วก็ดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายขึ้น นั่นคือเทรนด์ของยุคนี้ แน่นอนนะครับว่า Espace ก็ต้องมาแบบนี้เช่นกันทั้งแผงด้านบนตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มคั่นด้วยแถบสีเงิน และลายไม้เข้ม พร้อมด้านล่างที่มาพร้อมกับกล่องอเนกประสงค์ โดยคันนี้จะมาพร้อมกับสี two-tone ข้างบนสีดำ ข้างล่างสีสว่างที่ออกแนวเทาๆเบจๆหน่อย สำหรับจอแสดงผลก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วงก็คือ จอแสดงผลตรงกลางก็จะมีขนาด สิบสอง นิ้ว ส่วนมาตรวัดจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น สิบสองจุดสาม นิ้ว และ Head Up Display สำหรับฉายภาพบนกระจกก็จะมีขนาด เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนจอตรงกลางแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบ Infotainment เต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง Google ไว้ข้างใน แน่นอนว่าก็จะมี Google Assistant และ Google Map ในตัว รวมถึงติดตั้งแอปผ่าน Google Play ได้อีกด้วย รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงรองรับการเล่นเพลงต่างๆทั้ง Amazon Alexa แล้วก็ฟังก์ชันอีกเพียบ พร้อมกับลำโพงจาก Harman Kardon ถึง สิบสอง ตัว ควบคุมแอร์ที่สามารถแยกฝั่งแยกซ้ายขวาด้วยเช่นกัน ตั้งค่าระบบภายในรถก็มีมาให้ครบ ซึ่งตัวปุ่มนั้นก็จะเป็นแบบสัมผัสเหลือไว้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น โดยแผงควบคุมแอร์ก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ปุ่มกดที่สามารถใช้งานได้ง่ายและคล่องขึ้น ส่วนตรงกลางก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่งพร้อมปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ ส่วนช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายก็ให้มาหนึ่งตำแหน่งตั้งตรงกลาง พร้อมที่รองแขนมาให้เสร็จสรรพ แล้วก็จะมีกล่องคอนโซลกลางที่สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวา ส่วนพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเต็มรูปแบบควบคุมได้เต็ม steam ส่วนชุดเครื่องเสียงก็จะควบคุมผ่านก้านข้างๆ ซึ่งบอกกันเลยว่า โอ้โห ดูเหมือนจะหาพื้นที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ และคำถามต่อมาก็คือ คันเกียร์ที่ว่าไปไหน แน่นอนว่าถ้าใครสังเกตบนขอบพวงมาลัยจะเห็นว่ามันจะมีก้านเกียร์แบบโดดๆเด่นๆอยู่ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเบนซ์และก็บรรดาฮุนได แต่อันนั้นเขาจัดแผงเกียร์มาได้เรียบร้อยแล้ว ดูน่าใช้ขึ้นนะ เพราะมาตรวัดขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่จะมีการปรับกราฟิกให้ดูเร้าใจตามสไตล์เยอรมัน แต่ว่าการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าดูที่มาขายนะ ส่วนเบาะนั่งก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มาแนวแบบ Volvo Style ก็คือพนักพิงศีรษะขนาดใหญ่และปรับปรุงให้นั่งดีดีขึ้นตามหลัก Ergonomics ก็คือหลักสรีรศาสตร์นั่นเอง เบาะคู่หน้าแน่นอนว่าก็จะมีการปรับไฟฟ้าพร้อมหน่วยความจำฝั่งคนขับมาให้สำหรับเบาะแถวที่สองก็จะสามารถปรับเอนและเลื่อนได้ แยกพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ และตัวพนักพิงเองก็จะมีการใช้วัสดุนุ่ม เพื่อทำให้นั่งสบายยิ่งขึ้น ตรงกลางก็จะมาพร้อมกับที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำตามระเบียบ เสริมด้วยช่องแอร์ด้านหลังและช่องเสียบ ยู เอส บี แบบ Type C ส่วนเบาะแถวที่สามก็จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย แยกปรับอิสระแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แถมสามารถพับได้จากคันโยกอีกเช่นกัน แถมตัวเบาะสามารถพับราบเรียบได้ แล้วก็จะมีช่องเก็บของบริเวณด้านหลังสุด พร้อมกับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารมาให้ ตรงห้องเก็บของนะ ก็ถือว่ามาในสไตล์ เอส ยู วี ยุคปัจจุบันสำหรับใครที่ยังไม่เห็นว่าหลังคา panoramic moonroof ของรุ่นนี้เป็นยังไง ผมเอามารูปนี้มาให้ดูเลยครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ให้มาแต่เต็ม steam ตั้งแต่ระบบช่วยการขับขี่บนไฮเวย์ที่เอโนเขาเรียกว่า Active Driving Assist ซึ่งจะทำงานร่วมกับระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบทุกย่านความเร็ว Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถตั้งแต่เตือน แล้วก็ตบรถเข้าไปอยู่ในเลนกลาง และล็อกให้อยู่ในเลนกลางโดยอัตโนมัติ ไฟหน้าที่เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สามารถกระจายลำแสงได้ อีกทั้งยังมีกล้องมองภาพรอบทิศทางและเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ครบเลย ส่วนขุมพลังก็จะมาเป็นแบบเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร พร้อมระบบฉีดตรงและไฮบริดกำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีแบตเตอรี่กำลัง สอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เสริมกำลังเป็น ห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร กำลังรวมยังไม่ทราบอยู่ที่เท่าไหร่ แน่นอนว่ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติและขับเคลื่อนล้อหน้าเช่นกัน จุดเด่นสำคัญอยู่ที่โหมดการขับขี่นั้นเยอะมากตั้งแต่โหมดของไฮบริดเองก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ อี วี ซึ่งจะขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนๆที่เรียกว่า Full Electric Dynamic Hybrid ก็คือไฮบริดที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และ e-Drive ก็คือให้เครื่องยนต์ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ และและให้มอเตอร์ไฟฟ้านั้นเป็นพลังงานขับเคลื่อนเหมือนกับ e-power ของนิสสันเลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีโหมดการขับขี่แบบ Multi-Sense ซึ่งก็คือโหมดการขับขี่ทั่วไปนั่นแหละ ทั้ง Eco Mode Comfort Mode Sport Mode และ Perso Perso นั้นนะครับมันก็คือ Personal Mode อารมณ์ประมาณ Individual Mode ประมาณนั้นเลย พ่วงด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีชื่อว่า Four Control ที่สามารถเลี้ยวล้อหลังได้เช่นกัน ส่วนโครงสร้างตัวรถจะสร้างขึ้นบนพื้นฐาน ซี ดี Platform มันก็คือแพลตฟอร์มเดียวกับ Nissan X-Trail รุ่นที่เคยขายในบ้านเราตัวสุดท้ายนั่นเอง พร้อมช่วงล่างด้านหน้าที่เป็นแบบ MacPherson Strut แต่ด้านหลังนั้นจะมีทั้งแบบคานบิดคาดว่าจะอยู่ในตัวขับสอง กับแบบ multi-link ที่จะคาดว่าอยู่ในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ และพวงมาลัย power ไฟฟ้าครบเซ็ตสำหรับ Renault รุ่นนี้จะเริ่มทำตลาดในประมาณไตรมาสสามพร้อมกับผลิตส่งมอบให้ลูกค้าเลย อย่างไรก็ตามประเทศที่จะได้ขายนั้นยังไม่บอกนะครับว่าที่ไหน แต่คาดว่าเบื้องต้นนั้นยุโรปได้แน่ๆ ส่วนประเทศโซนเอเชีย โซนออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ และโซนแอฟริกาใต้ก็ต้องรอลุ้นว่าประเทศไหนจะโชคดีนะครับ